สวัสดีทุกคนนะคะ แล้วก็สวัสดีน้องโอ๊ค ด้วยนะคะ ก็น้องโอ๊คนะคะ เป็นลูกค้าที่มาออกรถกับร้านของพลอย เดี๋ยวเราจะมาทำถามความรู้สึกของน้องโอ๊คกันว่าออกรถจากร้านของพลอยเนี่ย คือเห็นรถ รถของพี่จากช่องทางไหน
พอดีว่าเริ่มแรกครับผมมีญาติและญาติผมมันได้มาออกรถจากที่นี่ครับแต่ทีนี้เนี่ยเขาก็เหมือนแบบเอ่อ
ค่ะ
มาเสนอเราให้เราแบบเอ่อมาดูที่เต็นท์รถเนี่ยครับว่าแบบเอ่อมีขายรถมือสองอะไรเงี้ยพอพอเรามาถึงเนี่ยเรามาดูแล้วก็ไปสะดุดตากับรถคันหนึงซึ่งเป็น
อ่าค่ะ อืม
Honda Jazz ครับเป็นสีที่เราชอบพอดีเลยแล้วรู้สึกว่าเอ้ยคันนี้มันมันใช่อะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกสนใจก็แบบอยากจะลองอยากจะซื้อรถคันนี้ไปอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อ่า ค่ะ อืม อ่า ก็รถสวยชอบ
ใช่ครับ
อ่า แล้วก็การจัดไฟแนนซ์ของร้านพี่เป็นไงบ้างคะ
จัดไฟแนนซ์ที่นี่ง่ายมากเลยครับจริงๆผมไม่คิดว่าจะง่ายขนาดนี้ก็แบบว่าวันเดียวผ่านนะครับเท่าที่ผมจำได้ก็คือมามามาทำเรื่องก็วันเดียวก็รู้เรื่องเลยอีกวันหนึ่งก็รู้ผลเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
<laughs> อ่า อ่าอ่า ค่ะ แล้วพี่เปาได้ขอดอกเบี้ยพิเศษให้น้องโอ๊ตด้วยไหม
ใช่ครับเห็นว่า
อ่า ได้น้องโอ๊ตได้ดอกเบี้ยพิเศษไปก็คือ สามจุดแปดเก้า นะคะ ซึ่ง เอ่อ โดย โดยประวัติของน้องโอ๊ตเนี่ย เดิมทีแล้วมีเครดิตอะไรแบบนี้ไหม
ก็ที่ผมมีก็คือแค่ทำบัตรเครดิตใบเดียวเท่านั้นเองครับ
อ่าก็น้องโอ๊ตนะคะ มีเครดิตนะคะ การใช้บัตรทางเราเนี่ยก็เลยขอดอกเบี้ยพิเศษให้กับน้องโอ๊ตได้ น้องโอ๊ตก็เลยได้ดอกเบี้ยพิเศษไปเลยสำหรับคันนี้ ก็คืออันนี้เป็น ลูกค้าพี่น้องโอ๊ตก็เลยรู้สึกแบบ อืม ชอบที่แบบพี่เขา ขอดอกเบี้ยพิเศษให้น้องโอ๊คด้วยนะคะแล้วก็
ใช่ แล้วก็ออกง่ายด้วย
อ่า ออกง่ายด้วย แล้วประมาณกี่วันน้องโอ๊คถึงรู้ผล
ก็ทำทำเรื่องวันเดียวก็อีกวันก็รู้ผลเลยครับ
อ่า ทำเรื่องอีกวันนึงเอกสารพร้อมก็คืออีกวันหนึ่งก็คือรู้ผลเลยนะคะสำหรับการจัดไฟแนนซ์ก็คือง่าย
รู้ ใช่ครับ
แล้วก็ น้องก็ชอบรถด้วยก็เลยไม่ได้ลังเลอะไรก็ทำการจัดไฟแนนซ์กันนะคะ ก็วันนี้ก็พี่ก็ถามประมาณนี้แหละ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ ถ้าเกิดอยากได้แบบดอกเบี้ยพิเศษแบบนี้ ถ้าเกิดมีเครดิตนะคะพลอยก็จะยื่นดอกเบี้ยพิเศษให้นะคะพลอยก็ฝากไว้ด้วย แล้วก็ขอขอบคุณน้องโอ๊ตด้วยนะคะ ที่เออมาออกรถที่ร้านของพี่แล้วก็ไว้ใจพี่ค่ะ
ครับ
โอเคค่ะ <laughs>